สวัสดีครับนักเรียนทุกคน Welcome back to my channel คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่ เจ็ด ของการฝึกภาษาอังกฤษจากข่าวในเทอมนี้แล้วนะครับ บางคนที่เป็นนักเรียนใหม่หรือคนที่เพิ่งเข้ามาดูในช่องนี้ อย่าลืมกดติดตาม subscribe ช่อง Cool English by Kru Dont กดไลค์กดแชร์วิดีโอคลิปนี้ด้วยนะครับ และครูแนะนำให้นักเรียนนะครับออกเสียงคำศัพท์แต่ละคำให้ถูกต้องก่อน แล้วก็จำคำศัพท์นะคะความหมายของแต่ละคำ หลังจากนั้นถึงจะฝึกอ่านบทความข้างบนนะครับ และที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือการทำความเข้าใจกับบทความด้วย เพราะว่าครูจะออกข้อสอบ เอาล่ะ เรามาเริ่มเรียนที่คำแรกกันเลยดีกว่านะครับ คำแรกนะครับออกเสียงว่า advance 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 นะฮะ ออกเสียงตัว V ให้ถูกต้อง คำที่สอง aging society aging society aging society คำที่สาม at the present at the present at the present คำที่สี่ท้ายคำออกเสียงเหมือนเสียงจอจานนะครับ average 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 คำที่ห้า clearly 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 คำที่หก decade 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 คำที่เจ็ด department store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  คำที่แปด elderly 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 คำที่เก้า estimate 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 คำที่สิบ growth rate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  คำที่สิบเอ็ดเน้นพยางค์แรกนะครับ ออกเสียงว่า indicator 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 คำที่สิบสอง medical medical เน้นพยางค์แรกนะครับ medical medical คำที่สิบสามเน้นคำว่า tear นะครับ mortality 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 คำที่สิบสี่อย่าลืมออกเสียงตัว s ท้ายคำด้วยนะครับ ออกเสียงว่า nowadays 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 คำที่สิบห้า nursing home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  คำที่สิบหก own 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 คำที่ สิบเจ็ด unexpectedly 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 คำที่ สิบแปด price ที่แปลว่าราคานั่นแหละครับ price range price range ท้ายคำออกเสียงเหมือนเสียงจอจานเช่นกันนะครับ price range price range คำที่ สิบเก้า private private ท้ายคำมีเสียงตัว t ด้วยนะครับ private private คำที่ ยี่สิบ proportion เน้นพยางค์ที่สองนะครับ proportion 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 คำที่ ยี่สิบเอ็ด rapidly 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 คำที่ ยี่สิบสอง resulting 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 คำที่ ยี่สิบสาม senior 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 คำที่ ยี่สิบสี่ structure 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 คำที่ ยี่สิบห้า uncommon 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 และคำที่ ยี่สิบหก ออกเสียงว่า waiting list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  หลังจากนี้มาฟังเนื้อของข่าวแล้วก็ความหมายโดยสรุปกันนะครับ In the last four decades, Thailand population structure has been changed rapidly. Thailand became an aging society since two thousand to two thousand one, and the number of population age sixty is accounting for more than ten percent of the total population, which means Thailand has the increasing proportion of the elderly. This is one indicator that shows the step into the aging society. Thailand is one of many countries in the world entering an aging society. Thailand birth rate is lower than mortality rate, causing the average age increase every year. By two thousand sixty-three, it estimated that one out of three people in Thailand will be elderly due to advanced medical technology. ในช่วง สี่ ศตวรรษที่ผ่านมา โครงสร้างประชากรของประเทศไทยมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ประเทศไทยเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยตั้งแต่ปี สองพัน ถึงปี สองพันหนึ่ง และจำนวนประชากรอายุ หกสิบ มีสัดส่วนมากกว่าร้อยละสิบของประชากรทั้งหมด ซึ่งหมายความว่าประเทศไทยมีสัดส่วนผู้สูงอายุที่เพิ่มขึ้น อันเป็นตัวชี้วัดหนึ่งที่บ่งบอกถึงการก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงวัย ประเทศไทยเป็นหนึ่งในหลายประเทศในโลกที่เข้าสู่สังคมผู้สูงวัย อัตราการเกิดของประเทศไทยต่ำกว่าอัตราการเสียชีวิต ทำให้อายุเฉลี่ยเพิ่มขึ้นทุกปี ภายในปี สอง พันหกสิบสาม คาดว่า หนึ่ง ใน สาม ของคนไทยจะเป็นผู้สูงอายุเนื่องจากเทคโนโลยีทางการแพทย์ที่ก้าวหน้า Nowadays, it is not uncommon that we see seniors in all places such as department stores, hospitals, or even in nursing homes. This clearly indicates the growth rates of the elderly and will result in unexpectedly increasing in number of nursing homes. If we look back at the past, we would see the nursing homes are only in Bangkok or big cities. At the present, you will find a lot of nursing homes all over the place in Thailand, both government and private owned. The price ranges from ten thousand to one hundred thousand or sometimes as much as seven digits. However, the number of nursing homes are not enough to meet the needs of the families who don't have time to take care the elderly, and more often they have to be on waiting list to get the space in nursing home. ทุกวันนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกที่เราเห็นผู้สูงอายุในทุกสถานที่ เช่น ห้างสรรพสินค้า โรงพยาบาล หรือแม้แต่ในบ้านพักคนชรา สิ่งนี้บอกถึงอัตราการเติบโตของผู้สูงอายุอย่างชัดเจน และจะส่งผลให้จำนวนบ้านพักคนชราเพิ่มขึ้นอย่างไม่คาดคิดมาก่อน หากย้อนไปในอดีตเราจะเห็นบ้านสถานสงเคราะห์คนชรา มีเฉพาะในกรุงเทพหรือเมืองใหญ่ๆเท่านั้น ปัจจุบันคุณจะพบเห็นบ้านพักคนชราจำนวนมากทั่วประเทศไทย ทั้งโดยภาครัฐและภาคเอกชน ราคามีตั้งแต่หมื่นถึงแสนบาท หรือบางครั้งมีถึงเจ็ดหลัก อย่างไรก็ตามบ้านพักคนชราไม่เพียงพอต่อความต้องการของครอบครัวที่ไม่มีเวลาดูแลผู้สูงอายุ และบ่อยครั้งต้องอยู่ในรายชื่อผู้รอคิวเพื่อรอที่ว่างในบ้านพักคนชรา